แล้วก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นแมปเอาชีวิตรอดนะครับ ซึ่งผมเองครับเป็นแมปเอาชีวิตรอดของผมเองครับ ก่อนอื่นเลยครับต้องตัดต้นไม้ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ ต้องขออภัยด้วยท่านผู้ชม สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้ว อันนี้เป็น part แรกนะครับ นี่คือ part แรกเอาชีวิตรอด
คนแบบไหนกันนะทำสกปรกในวันคริสต์มาส การกระทำแสดงให้เห็นว่าเป็นคนว้าเหว่แล้วก็ขมนี่มา ดูว่า
1 2 3 4 5 6 7 เอาเป็นคลิปของผมเองนะ ครับเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับ ดูครับเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นอ้าวค้างอีกแล้วครับ นะครับ ตอนนี้ค้างครับ โอเคครับมาแล้วครับ
เสร็จแล้วช้าหนูด้วย นั่นของใครน่ะ
แหมฉันอยากช่วย
ก็ต้องนี้ก่อน
งานของฉันเสร็จแล้ว
ตอนนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะขุดไปหาเหมืองนะครับ
คืนนี้ครั้งที่7แล้วนะเนี่ยที่เป็นแบบเนี้ยฉันคิดว่าคริสต์มาสมันคุ้มค่าซะแล้วล่ะดิ ตามเข้ามานักบุญมิกกี้ เห็นไหม มันคุ้มค่าเสมอ มันคุ้มค่าจริงๆนะ
เสร็จแล้วชาร์จหนูด้วย
กดครับกด อันนี้ถ้าเกิดมีอันนี้ก็อย่าไปขุดเอา นะครับ วันนี้จะขุดนะครับ เดี๋ยว part ที่2ค่อยสร้างบ้านครับ
สนับสนุนรายการโดย โลโบผู้รู้จริงในการปรุงอาหาร
อันนี้ผมไม่ได้ใช้โปรนะครับ
ข่าวดีสำหรับน้องๆ หนูๆคอการ์ตูนห้ามพลาด
เดี๋ยวภาคที่สองเดี๋ยวผม
เพราะบูมเมอแรงได้เนรมิตให้เหล่าตัวการ์ตูนของทุกคนออกมาโลดแล่นบนลานไอซ์สเก็ตพบกับขวัญใจคนโปรดได้ที่
นะครับ
Sub Zero Ice Skate Club ทั้ง 5 สาขา
เดี๋ยว
ทั่วประเทศพร้อมสิทธิพิเศษอีกมากมายของบูมเมอแรงคิชการ์ด
จะสร้างบ้านตอนนี้ เดี๋ยว
ที่จะต้องร้องอู้หู น้องๆผู้ถือบัตรบูมเมอแรงคิชการ์ดเพียงแสดงบัตรรับส่วนลดราคาพิเศษเล่นไอซ์สเก็ต1ชั่วโมงครึ่งเพียง
ผมจะเอา เตา
150 บาท และรับสิทธิ์เล่นบูมเมอแรงวอเตอร์ฟรีไปเลยงานนี้พลาดไม่ได้ซะแล้วติดตามข้อมูลเพิ่มเติมและสมัครบูมเมอแรงคิชการ์ดได้ที่
ผมจะอัดแค่แป๊บเดียวนะครับผมไม่อัดนาน ประมาณสัก 4 ชั่วโมงนะครับ ดูกันครับใกล้ 4 ชั่วโมงแล้ว
facebook.com/boomerangthailand แล้วมาเจอกันนะ
วันนี้ เมื่อกี้ขออภัยนะครับที่ผมตัดคลิปไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แต่อย่าลืมกด Subscribe และกด แชร์กันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ